เพชร มึงคิดดียัง ว่าคิดดีแล้ววะ
แล้วหลังจากนี้เพชรจะเลิกรับงานได้จริงๆเหรอ
ได้สิทราย
ไอ้ตัวเสื้อขาวนั่นละเหยื่อ ง่ายๆ200,000
งานนี้ผมรับเองลุง เราถือว่าตอบแทนบุญคุณเพื่อนมัน
ฝากผู้กองขอนายให้ไฟเขียวเรื่องผู้ใหญ่หมีด้วยแล้วกัน
ได้ครับกำนันยังไงก็ขอแบบเงียบๆนะ
ที่สุดเลยล่ะ
เราเนี่ยเมื่อตัดสินใจเดินมาในสายงานแบบนี้นะ มันเลิกยาก มันอันตรายมันมีศัตรู